ลือใจแท้ สิไปไสก็บ่ได้ไป ไปหอดหม่องบ่ตายแล้ว สิได้ขึ้นก็บ่ได้ขึ้น กูบ่น่าเรียนสูงเลย
ห่วย แม่นผู้ใดมานั่งไห้อยู่นี่
ให้กูเรียนต่ำกว่านี้กูก็ได้ไปแล้ว
เอาอีพาว มึงก็ว่ามึงสิไปต่างจังหวัดมึงคือบ่ทันได้ไปอยู่
โอ้ยข่อยก็ว่าสิไปอยู่ไรเกย แต่ว่ามันไปบ่ได้
ไปบ่ได้ มันเป็นอีหยังล่ะมึงคือไปบ่ได้
เอ้ามันไปบ่ได้ ก็ข่อยนั่นเรียนจบสูงพอ
ว้าย มันเกี่ยวอีหยังกับเรียนจบสูง กะล่ามึงแต่งตัวอาบน้ำหวีผมเก็บเสื้อผ้าไปขึ้นรถมึงก็ฮอดจุดเป้าหมายมึงแล้ว
โอ้ยข่อยก็เฮ็ดคือเจ้าว่าแหละไอ้เขย แต่ว่าว่าไปฮอดนั่นมันก็ไปบ่ได้
เอ้า กูฟังมึงนี่มาโดนล่ะกูก็ยังบ่ทันได้เข้าใจอยู่ มันเป็นอีหยังมันคือไปบ่ได้
ไปบ่ได้ตั่ว รถมันบ่มี
รถบ่มีจังได้ ตั๋วมึงก็ซื้อมาแล้ว เขาบ่เข้าคิวมารับมึงซั่นบ่
มันก็มาหาอยู่แล้วไอ้เขย แต่ว่า มันบ่แม่นรถสำหรับข่อยที่ข่อยจะไป
เอา เขาบ่ให้มึงไปซั่นบ่ หรือว่า มึงบ่จ่ายเงินเขาเขาเลยบ่ให้มึงขึ้นรถ
ข่อยก็จ่ายอยู่ไอ้เขยแล้วข่อยก็มีตั๋วพร้อม แต่ว่า ข่อยขึ้นไปรถแล้ว ข่อยแนมมึง มันบ่แม่นรถสำหรับข่อย
อิหยังของมันวะ บ่แม่นรถสำหรับมึง รถมันบ่มีแอร์ซั่นบ่พาว
โอ้ย มันก็มีอยู่หั่นแหล้วแอร์นั่น มีฮอดพัดลมแขนพู้น แต่ว่า ข่อยแนมออกไปทางหน้าต่างนั่นมันเขียนไว้ว่าปหนึ่งปสองปสามปสี่ปหก
รถโดยสาร มันก็สิมีปหนึ่งปสองปสามปสี่ตัว แล้ว แล้วมันเป็นอีหยังพาว
เอาพี่อ้าย มันก็ขึ้นบ่ได้นั่นตัว โอ้ยข่อยจบมสามเด้แต่ว่ารถคันนั้นมันมีฮอดปหก ข่อยสิขึ้นได้จั่งใดล่ะพี่อ้าย
ว้ายกูเอากับพี่บ้าตัวเนี่ย
โอ้ย
มึงมีรถมสามมึงเลยขึ้นบ่ได้
เออ
มึงไปบอกเอื้อยมึงเด้อ ให้เอื้อยมึงไปบขสไปหารถมสาม ถ้าบ่มีก็บ่ต้องขึ้นย่างเอา
อ้าวพี่อ้าย
โอ้ย
โอ้ยข่อยก็สิย่างได้แล้วพี่อ้ายเจ้าคือบ่ซอยข่อยเนี่ยพี่อ้ายพี่อ้าย